รายการใหม่นี้ ให้กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ไม่ใช่ใจกลางเมืองชุมพรแต่ว่าเป็น แถวแถวหน้าสถานี ตอนนี้ก็เดินหาของกินอยู่ เดินกับ station คนบ้ารถไฟมันก็จะเป็นสถานี เดี๋ยววันนี้เราจะ รีวิวจัดเต็ม ขบวนที่254ตามคำเรียกร้อง ของมหาชนชาวรถไฟ บรรยากาศตอนเช้าๆที่นี่ก็ฝนตกเหมือนกันที่เนี้ย มันก็ตกทุกที่แต่ว่ามันเบาบางไง มันไม่ได้ตกเยอะ
ดีนะมันยังหยุดให้เราเดินได้อะ
ใช่ แต่ว่า กลับราชบุรีแล้วอ่ะไม่รู้เหมือนกันอย่างนั้นอ่ะ บรรยากาศก็ดูโอเคครับบรรยากาศดูโอเค ตอนนี้เราก็จะรีวิวจัดเต็ม กับขบวน254อัปเดต ทางรางคู่ว่าเขาไปถึงไหนแล้ว ตามคำเรียกร้อง ของมหาชน
ได้อยู่
คนรถไฟ
ได้แล้ว
เราก็มาถึงสถานีรถไฟแล้วเดี๋ยว
ซื้อตั๋วก่อนซื้อตั๋วก่อนครับ
เราจะไปซื้อตั๋วกันแต่ว่าผมจะไม่รีวิว ข้างในสถานีนะครับ เพราะว่า เราก็กลัวเหมือนกัน กลัว ในเรื่องการถ่ายภาพการถ่ายรูป ต้องระวังจุดนี้ ก็ถือว่าชุมพรก็มีแหล่งท่องเที่ยว ก็เยอะอยู่ ครับเดี๋ยวยังไงเราก็ค่อยชมคลิป ต่อไปครับ รีวิวจัดเต็มกับขบวน254แล้ววันนี้ก็แค่นี้ก่อน
เต็มเลย
ขบวนรถที่เข้าสถานีชุมพรเป็นขบวนรถที่39เป็นขบวนรถด่วนพิเศษ
โอ้รถคนเยอะด้วย
แน่นอนคนเยอะ ไม่มันใกล้เดือน 10แล้วด้วยล่ะ นี่มันเดือน 9เลยไม่
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมพรที่นี่สถานีชุมพรท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมพรก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนถูกต้องนะครับ ขบวนรถจอดเทียบเป็นทางที่สี่เป็นขบวนรถดีเซลรางนั่งปรับอากาศขบวนที่39รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพสุดปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานีครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศในยามเช้า ที่สถานีชุมพร ที่เราเห็นอยู่ตรงนู้นก็เป็น โรงรถจักร ชุมพรก็ ทั้งไปทั้งกลับ ก็ต้องถ่าย ให้แฟนๆที่รักรถไฟได้ดูได้ชม ตอนนี้ ที่สถานีชุมพร การก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็น อาคารสถานี และทางรถไฟ รวมไปถึง สะพานลอย ตอนนี้ก็คืบหน้าไปเยอะครับ คืบหน้าไปมาก ก็ เตรียมรับ กับ เส้นทางรถไฟ ทางรางคู่ ทีนี้ผมได้ข่าวมาแล้วว่า เส้นทางรถไฟทางรางคู่ ก็เริ่มจะมีสัญญาตั้งแต่ ชุมพร ไปถึงหลังสวน หลังสวน จะไปถึง สุราษฎร์ธานี จากสุราษฎร์ธานีก็จะไปถึง ชุมทางทุ่งส่ง ในแต่ละแห่งก็เขาก็จะแบ่งเป็นแต่ละหมวดหมู่ก็คือ สัญญา ในการก่อสร้างในแต่ละบริษัทครับ นี่ก็เป็น ข่าวคร่าวๆซึ่งก็มาเล่าให้สู่กันฟัง
เดี๋ยวพอถึงสุราษฎร์ก็ตีเป็น40
ใช่ครับ ในการทำคลิปของเรานี่เราจะไม่มีการพักผ่อน เราจะมีแบบต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เพื่อให้แฟนรถไฟได้ ชมคลิปกันยาวๆใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม ให้ช่องผมและสเตชันคนบ้ารถไฟ
มาจาก ท่าเรือก็คือ มาลง ที่ชุมพรเดี๋ยววันนี้จะตีกลับ
ขบวนที่จะเข้าในสถานีชุมพรก็จะเป็นขบวนที่254
ชุมพร
หลังสวน
ตอนนี้รอขบวน 254
ธนบุรี แต่ของเรานี่ เหมือนเดิมครับที่9เวลาเดิมราชบุรีครับ ก็เดี๋ยวเราก็ชมคลิปกันต่อไป